สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง ดาว VIP กับดาวปกตินะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เรื่องการพนันชีวิตนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ ดูก่อน เอ่ย แบบนี้นะคะ ดาวของเรานะคะ ดาว V นะคะ ให้ฟัน1ใช่ไหม นี่มา100พี่ หลุดนะคะ หลุดนะคะ ถือว่าหลุดนะแบบนี้เนาะ แล้วก็ ปกติก็คือให้4กับ5มา4 4 9 4กับ95นะทุกคน เราเจาะไม่ถึง เราเจาะถึงแค่58ถ้าใครรูดคือรวยนะคะ ใครรูดคือรวยนะคะ ตัวเด่นก็มาแต่5นะคะ แล้วก็ดาว ถ้าใครเล่นน่ะ ตัวเด่นน่ะ เอาไปรูดอ่ะ จะเข้านะคะ แต่ว่าถ้าเจาะจะไม่เข้านะคะ หลุดคือหลุดนะทุกคน หลุดคือหลุดเนาะ ประมาณนี้นะคะ รอบใหม่กันต่อไปนะคะ มารอบต่อไปกันเลย รอบต่อไปของเรานะคะ ดาว VIP รอบนี้ต้องมาแล้วนะ หวยมีเข้าไม่หลุดนะทุกคน ถ้าอย่างดาว VIP อ่ะ หลุดแล้วใช่ไหม รอบนี้นะ มีลุ้นค่ะ มีลุ้นนะคะ ทุกคนเล่นหวยจะมีสตินะทุกคน หวยมีเข้ามีหลุดจะเข้าทุกวันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราคือหวยเราตามสูตรนะทุกคน95 98นะคะ แล้วก็ ดาวปกติ วิ่งรูด ดาวปกตินะคะ ให้สังเกตตัวเด่นนะทุกคนวันนี้ รอบนี้นะคะพอเขาเด้ง มีความกลัวนะคะ 4 5ฟัน4นะคะ ฟัน4นะ กล้องเอียงอีกแล้ว ถ้าไม่เอียงแสดงว่าไม่ใช่ตัวจริง จะพูดคำนี้ตลอด 40 43 47นะคะ 51 54 58เราจะเขียนตัวเด่นนะทุกคน เด่นอะไรอ่ะ ทุกคนน่าจะรู้นะว่าเด่นอะไรนะคะ แน่เด่น36นั่นเองนะ แต่เจาะให้ไหมคะเจาะไหม เจาะตัวเด่นให้นะคะ32 36 39ถ้า6ก็62 65 69นะคะ นะคะ ใครชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่นนะคะตัวเด่นจะมาทุกวันจะมาในรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ ดาวี ดาวปกติ นะคะนี่แหละดาวของเราหนึ่งพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์นะที่9แล้วนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะแจ้งเตือนกระดิ่งเลยนะคะเวลาเราอัพวิดีโอจะได้แบบแจ้งเตือนติ้งเลยนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ